สวัสดีครับผมJOETHz ครับคลิปนี้จะมาพูดถึงเรื่องของเกม GTA 6 ว่าจะลง Steam หรือเปล่านะครับนี่ซึ่งหลายคนน่าจะสงสัยนะครับว่าถ้าสมมติว่า GTA 6 มันลง PC มันก็น่าจะลง Steam อยู่แล้วนะเพราะว่า Steam มันก็เล่นเกม PC ได้ทั่วไปครับแต่ทุกคนเอ๋ยคำถามนี้ต้องขยายนิดนึงครับเนื่องจากตอนนี้ครับทาง Steam ครับเขาได้ประกาศเครื่องคอนโซลใหม่ของตัวเองเลยครับทุกคนนะใช้ชื่อว่า Steam Machine ครับเขาว่ากันว่าเครื่องนี้ครับจะเป็นเจ้าสัตว์ร้ายตัวใหม่ครับที่อาจจะมาโค่น PlayStation แล้วก็ Xbox เลยทีเดียวเชียวครับแต่ข่าวล่าสุดดูเหมือนว่า Xbox จะถอยให้ PlayStation แล้วเนาะเจนหน้าน่าจะมีแต่ PlayStation เดี่ยวๆเลยครับแต่ล่าสุดเนาะทาง Steam ก็ได้ประกาศเครื่องคอนโซลของตัวเองครับใช้ชื่อว่า Steam Machine ครับที่หยิบยกคำถามนี้ขึ้นมานะก็คือ GTA 6 จะลง Steam ไหมครับเนื่องจากถ้าสมมติว่า GTA 6 ลง Steam ใช่ไหมไอ้เครื่อง Steam Machine มันก็น่าจะเล่นไอ้เกม GTA 6 ได้นั่นเองครับทุกคนนะเราก็ต้องมาเดาสเปคแล้วก็ดูสเปคนะแต่ก็มีข่าวดีเนาะไอ้ Steam Machine ครับหลังจากที่เขาประกาศนะว่าจะขายเครื่องนี้เนาะในปี 2026 ก็คือปีหน้าครับเขาได้ประกาศไอ้สเปคของเครื่องมาด้วยครับทุกคนเอ๋ยนี่เอาง่ายๆแล้วก็คือเราอาจจะได้รู้สเปคของเกม GTA 6 ไปด้วยครับเพราะว่าเครื่องนี้มันออกมานะเขาก็น่าจะทำให้มันเล่น GTA 6 ได้ด้วยนั่นเองเนาะถ้าเล่นไม่ได้ก็น่าจะเป็นปัญหาใหญ่ของไอ้เครื่อง Steam Machine อยู่ไม่น้อยนั่นเองครับนี่แล้วก็ถ้าใครยังไม่ได้ดูรายละเอียดของ Steam Machine นะสเปคอะไรต่างๆครับก็ดูจากคลิปก่อนได้นะผมได้พูดแบบรายละเอียดเลยเนาะแต่ว่าในคลิปนี้ครับจะมาพูดถึงว่า Steam เขาจะเอา GTA 6 ไปลงในเครื่อง Steam Machine อัพเปล่านะครับทุกคนเอ๋ยนี่อ่ะแล้วก็ล่าสุดครับทุกคนอ่ะเดี๋ยวมาดูข่าวนี้เนาะล่าสุดครับก็ได้มีการยืนยันแล้วครับทุกคนนะว่าทางบริษัท Valve ครับได้ประกาศเปิดตัวครับเครื่อง Steam Machine ครับเวอร์ชั่นใหม่ด้วยครับทุกคนนะทำไมถึงเวอร์ชันใหม่ครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ครับเขาเคยประกาศออกมาแล้วแต่ถูกยกเลิกไปครับแต่ล่าสุดก็ประกาศออกมาแล้วครับว่าจะขายเครื่องนี้ในปี 2026 ครับและสเปคก็อัพมาใหม่ด้วยครับแล้วก็สเปคของเครื่องนี้เทียบเท่า PlayStation 5 กันเลยทีเดียวเชียวครับทุกคนนะซึ่ง GTA 6 ก็มีประกาศว่าจะเล่นบน PS5 ได้ใช่ไหมแสดงว่าเล่นผ่านเครื่องนี้ได้นั่นเองครับทุกคนเอ๋ยแล้วก็สเปคคร่าวๆนะครับทุกคนนะถ้าใครอยากเห็นก็ดูในเว็บได้นะไอ้เครื่อง Steam Machine มี ลิงก์ให้นะใต้คลิปเดี๋ยวผมจัดให้ครับ แล้วก็สเปคคร่าวๆครับก็คือใช้ CPU ของ AMD ครับนี่ Ryzen 4 6 core นะครับทุกคนนะแล้วก็ GPU เนี่ยผมไม่เคยเห็นเลยบ่ทุกคน ผมก็ไม่ใช่สายของ AMD นะ เพราะว่าเขาใช้ GPU ของ AMD ครับ ใช้เป็นตัว RDNA 3 นะอันนี้ผมไม่คุ้นเหมือนกันครับทุกคนนะ ขอโทษด้วย ผมสายเขียวอะไรเงี้ยอ่ะก็ GPU ตัวนี้ผมไปหาข้อมูลดูครับเขาว่าความแรงของมันครับ น่าจะประมาณสักการ์ดจอ 4060 ครับทุกคนนะ ถ้าใครใช้สูงกว่านี้ก็น่าจะสบายเนาะเหมือนผมใช้ 4070 ก็น่าจะเล่นได้เลยเนาะแต่ถ้าใครจะซื้ออยู่ครับ ผมเชียร์เป็น 5070 ไปเลยนะครับทุกคนนะ เพราะว่าราคาไม่ต่างกันนะประมาณนั้นนะ แล้วก็แรมของไอ้เครื่องนี้ครับก็ใช้ตัว DDR5 ครับทุกคนนะ 16 จิกเลยครับทุกคนโหดจัดครับบอกเลยนะ ก็ใช้เป็นแรม 2 ตัวนะครับ8 จิกเนาะ2ตัวอยู่ในเครื่องนี้ครับทุกคนรวมเป็น 16 นั่นเองครับ แล้วก็รองรับความละเอียดถึง 4K 60 fps นะครับทุกคน ซึ่งสเปคที่บอกมาครับ เหมือนมันจะสูงกว่า Xbox Series S นะครับ S สิงคโปร์เนาะซึ่งสมมุติว่าถ้าสมมติว่า GTA 6 นะครับ มันลงในเครื่อง Series S ได้นะครับ S สิงคโปร์เนาะ มันก็น่าจะลงในเครื่องนี้ได้แบบสบายสบายเลยทีเดียวเชียวครับ ซึ่งสเปคมันสูงกว่าประมาณเนี้ยนั่นเองครับนี่ ซึ่งระบบนี้ครับของไอ้ Steam Machine นะครับ มันใช้ระบบของ Steam OS ครับทุกคนนะ ก็คือใช้ระบบปฏิบัติการของเขาเองโดยตรงเลยครับทุกคนนะ เปิดเครื่องมาน่าจะให้ล็อกอินแล้วก็ขึ้นมาแล้วก็น่าจะมีเหมือนหน้าโปรแกรม Steam เลยครับ ก็คือเลือกเกมเลยประมาณนั้นครับ ไม่สามารถที่จะเปิดเล่น Windows เข้าเน็ตได้นะ ก็คือเล่นเกมได้อย่างเดียวนั่นเองครับทุกคนเอ๋ยเหมือนกับเครื่องคอนโซลทั่วไปที่เราเล่นกันอยู่นี่แหละนะครับทุกคนนะ ซึ่งข่าวนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจเนาะแล้วผมสรุปให้อีกนิดนึงแล้วกันครับทุกคนนะ เอาง่ายๆเลยก็คือถ้าสมมติว่า GTA 6 ออกมาแล้วใช่ไหม มันต้องเล่นในเครื่อง Steam Machine ได้อย่างแน่นอนนะครับ เนื่องจากเขากล้าประกาศสเปคออกมาแล้วครับ แล้วก็จะใช้สเปคนี้ขายนะครับ ถ้าสมมติว่า Steam น่ะเขาเอาเกม GTA 6 ไปลงใน Steam ใช่ไหม Steam น่ะมันก็ต้องรันผ่านเครื่องไอ้ Steam Machine ได้อยู่แล้วใช่ไหมแสดงว่าสเปคน่ะมันน่าจะถูกตั้งมาแล้วเนาะตั้งธงมาแล้วครับว่าประมาณสัก 4060 ครับทุกคนน่าจะเล่นเกมนี้ได้ครับนี่ GTA 6 เนี่ยเฮ้ยน่าสนใจเนี่ยเอาโอเคทุกคนก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้นะครับนี่ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อไปสวัสดีครับผม